สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็มีตำแหน่งงานใหม่มาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ สนับสนุนโดย JobsLis เพื่อนคนหางาน ใครที่กำลังหางานอยู่ช่วงนี้ต้องห้ามพลาดที่จะฟังข้อมูลดีๆนะคะ โดยตำแหน่งที่จะพูดวันนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่กำลังเปิดรับสมัครของบริษัทแสงชัยกรุ๊ปนะคะ แสงชัยกรุ๊ปเนี่ยดำเนินธุรกิจนำเข้าผลิตและจัดจำหน่ายอุปกรณ์ในระบบปรับอากาศ ระบบทำความเย็น และระบบส่งจ่ายไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสวัสดิการกันดีกว่านะคะ ข้อ1เนี่ยมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ข้อ2มีชุดยูนิฟอร์ม ข้อ3มีค่าน้ำมันรถ บวกค่าเสื่อม บวกค่าทางด่วนนะคะ ข้อ4มีค่า Incentive ข้อ5ตรวจสุขภาพประจำปี ข้อ6การท่องเที่ยวประจำปี ข้อ7ประกันสังคม ข้อ8ปรับเงินเดือนประจำปี ข้อ9โบนัสประจำปี ข้อ10ประกันอุบัติเหตุ ข้อ11โครงการเงินกู้เพื่อที่อยู่อาศัย ข้อ12การฝึกอบรมพนักงาน 13 เงินช่วยเหลือพนักงานในโอกาสต่างๆค่ะ ตำแหน่งที่เปิดรับอยู่ของบริษัทตอนนี้นะคะคือ Digital Marketing and Content Creator ค่ะ อัตราเงินเดือน 16,000 ถึง 25,000 บาทนะคะ เปิดรับอยู่ด้วยกัน 1 อัตรา สถานที่ปฏิบัติงานนั้นอยู่ที่ 88 ถนนบรมราชชนนี แขวงฉิมพี เขตตลิ่งชันค่ะ รายละเอียดและหน้าที่หลักนะคะ ก็เกี่ยวกับงานด้านการตลาดค่ะ โดย1เนี่ยวางแผนการทำคอนเทนต์ในแต่ละช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook YouTube LINE @ นะคะ เพื่อให้สามารถสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าของบริษัทได้อย่างตรงประเด็นและน่าสนใจ ข้อ2เนี่ยสามารถทำกราฟิกหรือตัดต่อวิดีโอได้ด้วยตนเอง ข้อ3นะคะ สร้างกิจกรรมในช่องทางออนไลน์ที่กระตุ้น engagement การมีส่วนร่วมกับลูกค้า เพื่อสร้างสัมพันธ์ที่ดี ข้อ4 มีความสามารถในการออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์ และสามารถเขียนข้อความให้อ่านสนุก น่าสนใจนะคะ ข้อ 5 สรุปภาพรวมและจัดทำรายงานส่งผู้บังคับบัญชาค่ะ คุณสมบัตินะคะ เพศชายหรือหญิงอายุ 25-30 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีในสาขาที่เกี่ยวข้อง มีประสบการณ์เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์อย่างน้อย 1 ปีขึ้นไป สามารถทำกราฟิกได้ และสามารถทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ได้ค่ะ เพื่อนและพี่ๆที่สนใจสมัครงานตำแหน่งนี้ สามารถกดสมัครออนไลน์ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปและโพสต์ของทาง Facebook ได้เลยนะคะ หรือสามารถสมัครได้ด้วยตนเองตามที่อยู่บริษัทที่อยู่ในลิงก์ที่พลอยแนบไว้ได้เลยนะ แล้วใครที่ยังมองหาตำแหน่งงานอื่นๆอยู่ สามารถเข้าไปดูคลิปอัปเดตประกาศงานทุกวันได้ที่ช่องทาง Facebook เว็บไซต์และ YouTube โดย search คำว่า JobsLis นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามเวลามีตำแหน่งงานใหม่ๆเข้ามานะคะ ในครั้งหน้าจะมีตำแหน่งงานใหม่ๆอะไรเข้ามาอีก รอติดตามกันได้เลยค่ะ